สวัสดีค่ะ มาพบกับแนนอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ปากเกร็ดกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แนนเอา หนึ่งจุดเก้า Active ค่ะ คันนี้นะคะ ราคาตัวรถจะอยู่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน บาทค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ แนนจัดโปรอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะคะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นิดๆนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้นะ วันนี้ค่ะแนนพามาดูในส่วนของแนวทางการแต่งกับชุดสเกิร์ต Freeform เซตใหม่เซตนี้ค่ะจะเป็น วี สี่ นะคะ ถ้าสมมุติว่าตัวสเกิร์ตอะค่ะถ้าตัว วี สาม อะค่ะ หน้ามันจะใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ถ้าเป็นตัว วี สี่ แบบนี้อ่าลูกค้าจะได้หน้าเล็กแบบนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้เล็กมากนะ ในส่วนของตัวสเกิร์ตตรงนี้นะคะ จะมีไฟ LED ให้กับลูกค้าด้วยนะคะอ่าถัดขึ้นมาค่ะสำหรับตัวไฟตัดหมอกค่ะ ที่ลูกค้าเพิ่มเติมมานะ แล้วก็ได้ด้วยสำหรับโปรนี้นะคะ อีกหนึ่งชิ้นสำหรับกระจังหน้าด้านหน้าค่ะ สีดำเงาแบบนี้ แล้วก็มีตัวอักษร Mu-X ให้ แล้วก็มีขีบตรงนี้ให้ค่ะ ในส่วนของฝากระโปรงตรงนี้ก็มีตัวอักษรฝากระโปรงให้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างของคันนี้กันบ้างค่ะ ทีนี้มาตรงด้านข้างกันค่ะสำหรับโปรนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ตัวล้อ ดีแม็ก นะคะ ไซส์ สิบแปด นิ้วแบบนี้เลยนะคะ ตัวคิ้วล้อได้มาเป็นสีดำเงาขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วค่ะ ในส่วนของกระจกพับไฟฟ้าตรงนี้ลูกค้าไม่ได้จัดเปลี่ยนนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากได้ก็สามารถทักมาสอบถามแนนได้เลย เพิ่มเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ตัวคิ้วกันศาสตร์ค่ะ ฟิล์มกรองแสงตรงนี้มีให้ค่ะ เบ้ามือจับต่างๆ มีให้รวมถึงครอบฝาถังน้ำมันด้วยนะคะสำหรับที่มากับชุดสเกิร์ตก็คือตัวกาบประตูค่ะกาบบันไดตรงนี้นะคะ ถ้าในแบรนด์ของตัว Freeform เซตนี้นะคะ จะคุมโทนเป็นสีดำแดงแบบนี้นะ ตัดกันแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังของคันนี้กันบ้างค่ะ ค่ะ มาที่ด้านหลังของคันนี้ค่ะ เริ่มตั้งแต่ชิ้นแรกก็คือตัวสปอยเลอร์ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ถ้าแบรนด์ Freeform จะเป็นสีดำเงาแบบนี้ค่ะ มีสเต็ปให้สองสเต็ปตรงนี้นะคะอ่าแล้วก็เว้าในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วย ถ้าพี่ๆอยากได้แบบสีเดียวกับตัวรถใช่ไหมคะ ก็จะเป็นในแบรนด์ของ Vazooma นะคะ อันนี้ก็มีให้เหมือนกันสำหรับตัวคาดเอวค่ะ ตัวนี้เป็นคาดเอวมีไฟเหมือนกันค่ะ มีคำว่า Mu-X Sport ตรงนี้ให้นะคะ ตรงนี้เป็นไฟหรี่ให้กับลูกค้านะ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นค่ะสำหรับตัวกันรอยท้ายค่ะ ตรงนี้คุมโทนจะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านหลังค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ มีการเล่นตัวอักษรด้านหลัง redefine แบบนี้ค่ะ เหมือนกับตัวฝากระโปรงของตัวรถเรานะ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นก็คือตัวฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ คันนี้ค่ะ ถ้าสมมุติลูกค้าอยากติดตั้งเพิ่มเติมสำหรับตัวฝาท้ายไฟฟ้าตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะ แต่ถ้าเกิดในโปรนี้ก็จัดเซตรวมกันไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในของคันนี้กันบ้างค่ะ สำหรับภายในค่ะขาดไม่ได้สำหรับตัวเบาะหนังค่ะคันนี้เป็นเบาะหนัง Nappa นะคะ มีอักษรคำว่า Coolmax ตรงกลางให้ด้วยค่ะคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้ายแดงนะคะ แต่ถ้าพี่ๆไม่ได้ชอบสีดำด้ายแดง หรืออยากได้เป็นสีเหมือนตัวท็อปก็สามารถแจ้งแนนได้เลยนะ ตรงนี้สามารถเลือกสีได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ตัวพรมค่ะตัวนี้พรม หก ดี กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าพี่ๆจะได้เป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นของ Ultimate ค่ะโอเคสำหรับภายในของตัว Active ของเราเดิมๆก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ส่วนในส่วนของหน้าจอตรงนี้นะคะ จะเป็นขนาด เจ็ด นิ้วนะ โอเค ตัวแอร์ก็ใช้วิธีการหมุนมือนะคะสำหรับตัว Active ตรงนี้ก็จะมีตัวฟังก์ชันที่ช่วยเวลาขับขี่ก็สามารถเปิดเพลงลดเสียง ปรับเสียงเลื่อนช่องต่างๆ ในหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะคะ โอเค อีกหนึ่งชิ้นค่ะที่แถมมาก็จะเป็นกล้องบันทึกหน้ารถตรงนี้มีให้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Mu-X Active ของเราค่ะ คันนี้ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจอยู่ คันนี้ออกรถอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะคะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นิดๆค่ะทักมาสอบถามแนนได้เลยนะคะแนนฝากคันนี้ไว้ด้วยค่ะ เป็นแนวทางในการแต่งให้กับพี่ๆนะคะ ช่อง YouTube ช่องนี้ค่ะแนนอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ปากเกร็ดเพจ Facebook ของแนนค่ะแนนอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนะคะ แล้วก็ตอนนี้แนนมี TikTok ด้วยนะคะ ชื่อว่าแนนอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ